ครับสวัสดีครับผม อาจารย์ทุกท่านครับผม เจอกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผมกับคลิปปล่อยนกครับสั้นๆครับผม คลิปปล่อยนกสั้นๆครับ วันนี้วันวันจันทร์ที่ห้าครับวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมครับผม ก็แวะมาทำธุระที่พิษณุโลกครับ ก็เลยเอาเฉลยติดมาปล่อย ด้วยครับผมเอามาปล่อยไกลๆ จะได้ต่อสนุกสนุกครับผม ถ้าปล่อยใกล้ๆบ้านแล้วกลับไปอยู่ที่เดิมครับ เอามาปล่อยไกลๆจะได้กลับไม่ได้ครับผมจะได้มีลูกมีเมียใหม่ออกลูกออกหลานใหม่ถิ่นอื่นครับ ถิ่นเดิมก็ให้ ตัวน้องๆขึ้นมาแทนครับ ให้ตัวใหม่ๆครับขึ้นมาแทนครับ จะได้จะได้ต่อสนุกสนุกครับผม ต่อเพื่อความสนุกสนานครับ ไม่ได้ต่อมากินนะครับเด้อ ไม่ได้ต่อมากินแล้วครับผมจริงๆแล้วครับการต่อนกนี่มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าคิดกันดูดีๆครับผมสำหรับอาจารย์หนุ่มนะครับความคิดของผมครับผม การต่อนกนี่มันก็แค่ เอานก เอานกเขา นกเขาตัวผู้ครับ ใส่พะเนียดแล้วให้ขันครับผม เพื่อที่จะให้นกป่าเข้ามาตีครับ เข้ามาตีก็เหยียบคอนพะเนียดครับผม มีแค่นั้นเองครับ สำหรับความคิดของอาจารย์หนุ่ม แต่สิ่งที่เราต่อเติมมันขึ้นมาครับ มันมีมากมายหลายอย่างครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับการต่อนกเขา สิ่งที่เราแต่งเติมมันขึ้นมาก็จะมีนกหมาน นกคารม นกต่อต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วนกต่อนก ต่อเรา นกอาจารย์หนุ่มไม่เห็นมีขนมครับผมก็ต่อได้ครับต่อหมาน หมานเหมือนกันครับ อาจารย์หนุ่มคิดว่าเราจินตนาการไปเองครับผม นกมีคารมน่ะมันมันแค่ฟังเพราะครับฟังเพลิน ไปต่อกับทีมงานหรือไปต่อทางไหนก็ไม่อายเขาครับนกมีคารมครับ เจ้าของนกก็น่าชื่นตาบานครับผมคนนั้นชมคนนี้ชม จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากครับการต่อนกเขา แค่เอานกเขาที่มันขันแล้วครับตัวผู้ครับ เอาไป ไว้บนต้นไม้ที่มีถิ่นตัวอื่นอยู่มันเข้ามามันก็เข้ามาตีครับผม จริงๆแล้วนะ เราแต่งเติมเสริมแต่งกันขึ้นมาเองครับ ในความคิดของอาจารย์หนุ่มนะครับผม ขอโทษทีนะครับผมอาจารย์ทุกท่านบางท่านที่ไม่ถูกใจครับที่ขัดใจหน่อย อาจารย์หนุ่มก็จะพูดตรงๆอย่างนี้นะครับในความคิดของอาจารย์หนุ่มนะครับผม เอาไม่พูดคำทำเพลงครับปล่อยเลยครับ เอาเอาปล่อยปล่อย ไปครับ ไปแล้วครับผม ไปครับ ออกลูกออกหลานมีลูกใหม่ครับผม อีกหนึ่งตัว ไปไป ไป จะกลับไปเพชรบูรณ์อีกเหรอเออครับผม เอาไม่มีอะไรมากครับผม อาจารย์หนุ่มก็คนต่อนกคนนึงครับผม ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ครับผม ทุกท่าน ที่ติดตาม คนหัวใจตรงๆคำพูดตรงๆครับอย่างอาจารย์หนุ่มครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสั้นๆครับผม ติดตามคลิปหน้าครับ มีสาระ มีสาระบ้างครับสนุกสนานกับ ทีมงานกับบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับผม